สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสรรพคุณของว่านหางจระเข้กันนะคะ หนึ่ง ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารและกระเพาะลำไส้อักเสบ สอง รักษาโรคสะเก็ดเงินและลดอาการคันของโรคเรื้อนกวาง สาม รักษาฝ้า สิว และอาการผิวหนังไหม้จากแสงแดด สี่ ปกป้องผิวจากแสงแดด ขจัดรอยแผลเป็น ห้า รักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลสด หก ป้องกันโรคเบาหวาน ด้วยการรับประทานเนื้อวุ้น เจ็ด รักษาอาการท้องผูกและริดสีดวงทวาร แปด แก้อาการปวดตามข้อด้วยการรับประทานเนื้อวุ้น เก้า รักษาตาปลา ฝี ระดูขาวของสตรี สิบ แก้อาการปวดศีรษะ อาการเมารถ เมาเรือ สิบเอ็ด บำรุงเส้นผม บำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใส เนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดความมันบนผิวหน้า และลบจุดด่างดำ สิบสอง ช่วยดีท็อกล้างสารพิษในร่างกาย สิบสาม สามารถทำเป็นอาหารจำพวกของหวานได้